สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเซต Cheongidan รุ่นใหม่นะครับผม ก็คือเป็นเซต Line Limited นะครับ ซึ่งร่วมมือกับชาวฝรั่งเศสชื่อดังเลย ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสชื่อดังเลยคือคุณ Pierre Marie นะครับ ในการดีไซน์กล่องรุ่นนี้ออกมานะครับลวดลายต่างๆนะครับ ก็จะรับแรงบันดาลใจจากในของใช้ในพระราชวังนะครับผม แล้วก็พวกเครื่องแต่งกายนะครับผม พวกของประดับศีรษะของ เหล่าสาวใช้ในวัง แล้วก็จักรพรรดินีนะครับผมนำมารังสรรค์นะครับผมเป็นลวดลายที่ น่ารักนะครับผม ภายในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีที่พิเศษเลยจากแตกต่างจากเซตปกติที่เป็นรุ่นของ Cheongidan คือจะมีตัวตัวสติกเกอร์ ดี ไอ วาย ตัวเนี้ย เสริมให้เข้าไปด้วยในในเซตนะครับผมซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถนำไปแปะติดกับขวดผลิตภัณฑ์นะครับผมเป็นการ ดี ไอ วาย ตามสไตล์ของตัวเราเองเลย จะมีสติกเกอร์อยู่สองแผ่นนะครับแล้วก็มีการ์ดเขียนคำอวยพร เซตนี้เหมาะกับการเป็นของขวัญมากๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับสองแผ่น ซึ่งก็สามารถแปะตามขวดผลิตภัณฑ์ได้หรือว่าอาจจะนำไปแปะ ตามเคสโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น guideline สำหรับการตกแต่ง นะครับผมการใช้สติกเกอร์ สำหรับการแปะ ทำลวดลายบนบนผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งชื่อเซตเนี้ยครับผมคุณ Pierre Marie เนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้หวานมากๆนะครับเหมาะกับการเป็นของขวัญนะสำหรับฝากญาติผู้ใหญ่นะครับผมหรือว่า เพื่อนๆในโอกาสพิเศษนะครับก็ทราบกันเลยอย่างที่ทราบกันเลยก็คือในรุ่นของ Cheongidan เนี่ยพิเศษอยู่แล้วในตัวของเขานะครับผมด้วยส่วนผสมที่แบบพิเศษมากๆด้วยสมุนไพรยี่สิบสองชนิดนะครับผมครับผมแล้วก็มีส่วนผสมของโสมป่ารากไข่มุกซึ่งทรงประสิทธิภาพมากๆในการต่อต้านเรื่องริ้วรอยและลดเลือนริ้วรอยนะครับผมทำให้ผิวเราดูกระจ่างใส ก็เหมาะยิ่งเลยในการเป็นของขวัญของฝากหรือซื้อใช้เองก็ดีนะครับนี่ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าในเซตเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จะอธิบายแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยนะครับผมว่าคือคือคืออะไรบ้าง ถ้าลูกค้าที่เคยใช้อยู่แล้วก็จะทราบนะครับผมว่าว่าเออมันมันก็ สามารถใช้ได้งานง่ายๆเลยนะครับในเซตนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับผมก็คือมี balancer ชิ้นแรกเลย balancer น้ำตบนะครับผม แล้วก็เป็นตัว emulsion ตัวนี้ก็ใช้แทนครีมได้เลย เนื้อก็สัมผัสก็จะเบากว่าครีมตัวนี้ก็จะเป็น emulsion สำหรับไซส์พกพาเดินทาง balancer ไซส์พกพาครับผมไซส์เดินทางครับ eye cream ในรุ่นเดียวกันของรุ่น Cheongidan อ่า face cream ครับผมสำหรับรุ่น Cheongidan และตัวเซตัว essence serum ครับผม ก็ถือว่าเซตเนี้ยครบเกือบทั้งหมดแล้วขาดเพียงแค่ First Care นะครับผม กับ ตัว แอมพูเท่านั้นเอง ลักษณะการใช้ก็จะประมาณนี้นะครับผมที่ผมวางเรียง step ให้เลยนะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลย เริ่มจากการตบ balancer ก่อนหลังล้างหน้า ทา eye cream ก่อนนะครับผม ตามด้วย essence แล้วก็ emulsion สำหรับ step นี้ครับผมถ้าลูกค้าเนี่ยผิวปกติสามารถใช้ step นี้ตามนี้ได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าผิวแห้งเนี่ยก็คือต้องทาเนี่ยห้าชิ้นเนี่ยเลยเช้าและเย็นนะครับแต่ถ้าลูกค้าแบบมีปัญหาเรื่องผิวมัน ตอนเช้าอาจจะงดเว้นในเรื่องของการใช้ครีมไปนะครับผมลงแค่ emulsion ก็พอ แล้วก็กลางคืนอาจจะตามด้วยครีม เพราะเราต้องการการซ่อมแซมบำรุงผิวที่เข้มข้นขึ้นนะครับผมเรื่องของการฟื้นฟูผิวลดเลือนริ้วรอยมากขึ้นนะครับฉะนั้นกลางคืนก็อาจจะต้องทาครีมเพิ่ม แต่กลางวันก็คือเราลงเรางดเว้นไป เพราะเดี๋ยวมันน่าจะมันเกินไปนะครับเช่นเคยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ หรือชิ้นใดๆของ The History of Whoo นะครับผมก็สามารถ add ไลน์สอง สอง สองโค้ดนี้มาได้เลยนะครับผมก็ contact โดยตรงกับผมและก็ทางน้องที่เคาน์เตอร์นะครับผมก็ทาง The Mall Life Store ท่าพระเนี่ยก็มีบริการจัดส่งฟรีผ่านทางระบบ เอส ซี จี นะครับผมคือส่งฟรีทั่วไทยเลยนะครับผมลูกค้าทุกท่านเนี่ยสามารถเป็นลูกค้าของ The Mall ท่าพระได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็สามารถสะสม M Card ได้ปกติ สามารถเช็ครายการบัตรเครดิตได้นะครับผมว่ามีรายการพิเศษไหมนะครับผมแล้วก็สามารถร่วมแบบรายการอ่า Beauty Wish นะครับผมซึ่งจะเป็นยอดอที่สามารถลูกค้าซื้อครบจำนวนอยอดเงินเท่านี้ สามารถจะได้ gift voucher คูปองเงินสดเนี่ยเพิ่มเติมไปได้อีกนะครับผมสามารถร่วมโปรโมชั่นรายการห้างได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้กันก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามนะครับผมยังไงก็ขออฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผม The History of Whoo สาขาท่าพระสวัสดีครับ